เมื่อเด็กหนุ่มชาวอินเดียได้รับพลังวิเศษจากเอเลี่ยน และมันก็ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นจนเหนือมนุษย์ koi mil gaya ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง สิบเก้า บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ วี ไอ ยู ไปดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีกหนึ่งเดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่นักวิทยาศาสตร์ชาวอินเดียคนหนึ่ง เขามีชื่อว่ามาลา มาลาอาศัยอยู่ที่ประเทศแคนาดากับภรรยาของเขา ดอกเตอร์มาลาใช้เวลาทั้งหมดของเขาพยายามติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวโดยใช้เพียงคอมพิวเตอร์ เขาใช้มันในการส่งสัญญาณไปยังกาแล็กซี่อันไกลโพ้น ในเย็นวันหนึ่ง จู่ๆ คอมพิวเตอร์ของดอกเตอร์มาลาก็ได้รับสัญญาณตอบกลับมา ด้วยความประหลาดใจ เขาและภรรยาจึงรีบขับรถไปยังศูนย์วิจัย เพื่อแจ้งเรื่องนี้กับนักวิทยาศาสตร์คนอื่น แต่พอดอกเตอร์มาลานำเรื่องนี้ไปบอกกับทุกคน เพื่อนร่วมงานของเขากลับหัวเราะเยาะและบอกว่าเขามันบ้า มาลาต้องกลับบ้านไปกับภรรยาด้วยความผิดหวัง แค่สัญญาณตอบกลับมาเพียงครั้งเดียว มันคงพิสูจน์อะไรไม่ได้ขนาดนั้น ทันใดนั้นเอง จู่ๆ ก็เกิดแสงสว่างวาบขึ้น ยู เอฟ โอ ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ดอกเตอร์มาลาถึงกับช็อกไปเลย เขายื่นตัวออกไปนอกรถเพื่อมองมันแบบไกลๆ แต่นั้นกลับทำให้รถของเขาเกิดเสียหลัก จนพลิกคว่ำ ภรรยาของดอกเตอร์มาลากระเด็นปลิวออกมาจากรถ เธอได้รับบาดเจ็บแต่ก็รอดชีวิตมาได้ แต่ดอกเตอร์มาลาไม่ได้โชคดีแบบนั้น เขาติดอยู่ในรถที่พลิกคว่ำ เกิดการระเบิดขึ้น จนทำให้ดอกเตอร์มาลาเสียชีวิต ภรรยาของเขาทำได้เพียงมองดูสามีของเธอตาย และกรีดร้อง หลังอุบัติเหตุในครั้งนั้น ภรรยาของดอกเตอร์มาลาก็ตัดสินใจกลับไปอยู่ที่บ้านที่อินเดีย เธอได้ให้กำเนิดเด็กชายคนหนึ่งเขามีชื่อว่าโลหิต โลหิตเกิดมาพร้อมความบกพร่องทางสมอง มันเป็นผลมาจากอุบัติเหตุในครั้งนั้น แม่พยายามปรึกษาแพทย์อยู่หลายครั้ง การผ่าตัดอาจจะช่วยรักษาโลหิตได้ แต่มันก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้เขาเป็นอัมพาตหรือแม้แต่เสียชีวิต เธอไม่อยากเสี่ยง เพราะไม่อยากจะเสียลูกชายไปอีกคน หลายปีผ่านไป โลหิตได้เติบโตขึ้น ถึงเขาจะมีพัฒนาการช้ากว่าคนทั่วไป แต่โลหิตนั้นมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ โชคดีมากที่เขามีเพื่อนที่ดีและเข้าใจในตัวเขา วันหนึ่ง โลหิตและเพื่อนเกิดไปทะเลาะเข้ากับชายที่มีชื่อว่าลาด เขาเป็นหัวหน้าของพวกกลุ่มอันธพาล ลาดพยายามขู่พวกเขาด้วยลูกน้อง โลหิตและเพื่อนผลักมอเตอร์ไซค์ของพวกมันจนล้มและหนีไป เรื่องได้แนะนำให้รู้จักกับหญิงสาวที่ชื่อว่านีชา เธอเป็นเพื่อนสมัยเด็กของลาด นีชากับพ่อแม่ของเธอมาที่เมืองนี้เพื่อพบกับลาดและครอบครัว โลหิตและเพื่อนๆของเขาบังเอิญมาพบนีชาเข้าระหว่างทาง พวกเขาแกล้งและล้อเลียนเธอไปแบบเด็กๆ โดยไม่ได้คิดอะไร พอแม่รู้เรื่องเข้า เธอก็ดุโลหิตไป แม่สั่งให้เขาไปขอโทษเธอซะ วันต่อมา พอโลหิตไปเจอเข้ากับรถของนีชาที่จอดอยู่ที่ร้านเสริมสวย เขาก็ตั้งใจว่าจะกล่าวขอโทษเธอ โลหิตรออยู่สักพักแต่เธอก็ไม่ออกมาสักที เขาเลยกะว่าจะเขียนข้อความขอโทษใส่กระดาษทิ้งเอาไว้ โลหิตพยายามหาที่ติดกระดาษ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะติดมันยังไงให้อยู่ โดยสติปัญญาของเขาที่ยังเหมือนเด็ก โลหิตเลยเอาหมากฝรั่งที่เคี้ยวอยู่มาแปะที่เบาะของรถเพื่อใช้เป็นกาว ลาดบังเอิญผ่านเข้ามาเห็น โลหิตพยายามอธิบาย ว่าเขาแค่จะเอาหมากฝรั่งมาใช้เป็นกาว นีชาได้ยินเสียงโวยวายเลยรีบลงมาดู เธอด่าโลหิตไป และบอกให้เขาเลิกมากวนเธอได้แล้ว พวกของลาดซ้อมและทำลายสกูตเตอร์ของโลหิตไป แม่มาเห็นโลหิตที่กำลังนั่งร้องไห้ เธอบุกไปหานีชาและลาดที่ร้านกาแฟ แม่อธิบายถึงอาการป่วยของโลหิตให้นีชาฟัง เธอบอกว่าเขาแค่ต้องการจะขอโทษ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แม่เข้าใจว่าเธออาจไม่รู้ แต่ลาดกับเพื่อนนั้นไม่ใช่ พวกเขารู้อยู่แล้วแต่ก็คอยแกล้งโลหิตอยู่ตลอด พอนีชารู้ว่าจริงๆแล้วโลหิตแค่ต้องการจะขอโทษ เธอก็ถึงกับช็อกและรู้สึกผิดที่ตัดสินเขาเร็วเกินไป นีชาไปที่โรงเรียนของโลหิตในวันต่อมา เธอเห็นครูที่โรงเรียนดุด่าโลหิตที่มีพัฒนาการช้า และไล่เขาออกจากห้องไป โลหิตออกมานั่งร้องไห้ที่ด้านนอก ต่อมา นีชาได้ไปที่บ้านของโลหิต และมอบจักรยานให้แทนคำขอโทษ ในตอนแรกโลหิตก็พยายามจะไม่สนใจเธอ แต่ในที่สุดเขาก็ยอมยกโทษให้ นีชาสั่งให้รัฐและเพื่อนมาขอโทษโลหิต แต่ถึงอย่างนั้น พวกเขาก็ยังไม่หยุดแกล้งโลหิตอยู่ดี พวกแก๊งอันธพาลพยายามจะมอมเหล้าโลหิต โชคดีที่นีชาช่วยเขาเอาไว้ และพาโลหิตกลับไปส่งที่บ้านได้ทัน วันเวลาค่อยๆผ่านไป โลหิตกับนีชาเริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ นีชาเล่าเรื่องของโลหิตให้พ่อฟัง เขาบอกกับเธอว่าความรักและการเอาใจใส่จะช่วยให้เขาดีขึ้นได้ โลหิตมาหาเธอและมอบดอกกุหลาบให้ นีชาจูบเขาที่แก้มและบอกเขาว่าตอนนี้เธอเป็นแฟนของเขาแล้ว นีชาแนะนำเขาให้รู้จักกับพ่อแม่ของเธอ โลหิตไปเห็นคอมพิวเตอร์ของนีชา เขานึกได้ว่าที่บ้านของเขาก็มีเครื่องแบบเดียวกัน เลยพาเธอไปดู มันคือคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของพ่อของเขา และพอทั้งสองเปิดมัน คอมพิวเตอร์ก็เริ่มส่งสัญญาณบางอย่างออกไป ในวันต่อมา นีชาได้พาโลหิตไปดูการแข่งขันบาสเกตบอล ลานและทีมของเขาได้รับชัยชนะในการแข่งวันนั้น พอเห็นว่านีชาชอบบาสเกตบอล โลหิตเลยตัดสินใจที่จะเรียนรู้วิธีการเล่นบาส ในคืนนั้น เขาฝึกที่สนามอยู่ตลอดทั้งคืน ลาดและเพื่อนของเขาผ่านมาเห็นเขา พวกมันโยนลูกบาสใส่หน้าเขา จากนั้นลาดก็เตือนให้โลหิตเลิกยุ่งกับนีชาซะ ถ้าไม่อยากเจอดี โลหิตก็ไปร้องไห้ที่บ้าน เขาอ้อนวอนต่อพระเจ้า ให้ทำให้เขาแข็งแรงและฉลาดขึ้น ตอนนั้นเอง คอมพิวเตอร์ของพ่อที่ส่งสัญญาณออกไปก็ได้รับสัญญาณกลับมา โลหิตเข้าไปดูคอมพิวเตอร์นั้นและกดปุ่มไปมั่วๆ ทันใดนั้น เสียงฟ้าร้องก็ดังขึ้น แม่ถึงกับช็อกไปเลย เมื่อรู้ว่าโลหิตไปยุ่งกับคอมของพ่อ เธอกลัวว่าโลหิตจะต้องเจอชะตากรรมในแบบเดียวกัน แม่ตีและสั่งเขาว่าไม่ให้ไปยุ่งกับคอมเครื่องนั้นอีก ตอนนั้นเอง จู่ๆไฟทั้งเมืองก็ดับลง ยู เอฟ โอ ขนาดยักษ์ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้า ข่าวการปรากฏตัวขึ้นของ ยู เอฟ โอ แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ของเมืองพบจุดที่ ยู เอฟ โอ เคยลงจอด พวกเขาพบรอยเท้าของมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ที่นั่น และหลังตรวจสอบอย่างถี่ถ้วน พวกเขาก็พบว่ามีมนุษย์ต่างดาวตัวหนึ่งไม่ได้ขึ้นยานกลับไป มันยังอยู่ที่นี่ เจ้าหน้าที่จึงสั่งให้ทุกหน่วยงานรีบกระจายกำลังตามหามันในทันที นิชาได้รู้เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวที่ไม่ได้กลับไปจากพ่อ เธอเล่าเรื่องนี้ให้โลหิตฟัง ทั้งสองตัดสินใจไปตามหามนุษย์ต่างดาวกันในป่า ไม่นานนัก พวกเขาก็ได้พบเข้ากับเอเลี่ยนตัวเล็กสีน้ำเงิน โลหิตและนิชาช่วยมันเอาไว้จากสัตว์ป่า และพากลับมาที่บ้าน ทั้งสองได้รู้ว่ามนุษย์ต่างดาวมีพลังวิเศษที่สามารถรักษาผู้คนได้ พวกเขาตั้งชื่อให้กับมันว่าจาดู จาดูบอกว่าพลังของเขามันมาจากแสงแดด จาดูเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทั้งสองได้ฟัง หลังลงจอดเพื่อสำรวจดาวโลก พวกเขาก็ถูกช้างป่าโจมตีเข้า เอเลี่ยนตัวอื่นตกใจมากจนรีบหนีกลับไปขึ้นยานโดยลืมจาดู ตอนนั้นเอง เพื่อนๆของโลหิตก็เข้ามาพอดี พวกเขาเห็นจาดูแล้ว โลหิตเลยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเล่าเรื่องของจาดูให้ทุกคนฟัง อีกด้านหนึ่ง ลาดเริ่มอิจฉาที่นีชาเอาแต่ไปอยู่กับโลหิต เขาเลยเริ่มกระจายข่าวปลอมๆออกไป ว่าตัวเองกำลังจะแต่งงานกับนีชา นีชาโกรธมากเมื่อรู้เรื่อง ลาดบอกว่าเธอและเขาเหมาะสมกันมาก ดังนั้นการได้แต่งงานกันก็เป็นเรื่องที่ดี อีกอย่างตัวเขาเองก็ดีกว่าไอ้ปัญญาอ่อนนั่นแทบทุกอย่าง พอได้ยินลาดพูดแบบนั้น นิชาก็ยิ่งโมโห เธอบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนั้นกับโลหิต ขณะเดียวกัน พอโลหิตรู้ถึงข่าวลือปลอมๆเกี่ยวกับการแต่งงาน โลหิตก็ถึงกับทำอะไรไม่ถูก เขาได้แต่คร่ำครวญว่าทำไมเขาถึงไม่เกิดมาปกติแบบคนอื่น แม่เข้าไปปลอบเขา ตอนนั้นเอง เจ้าจาดูก็แอบไปได้ยินเรื่องทั้งหมดเข้า ในคืนนั้น จาดูเลยแอบใช้พลังของมันรักษาอาการป่วยให้กับโลหิต เขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า และรู้สึกได้ถึงบางอย่าง เขาสามารถมองเห็นได้ชัดเจน โดยไม่ต้องสวมแว่น แถมตอนนี้ โลหิตยังสามารถแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ที่ไม่เคยเข้าใจได้อย่างง่ายดาย โลหิตได้เจอกับครูคอมพิวเตอร์ที่คอยแต่เอาดุด่าเขาอีกครั้ง รอบนี้เขาตอบโต้ครูไป โดยการบอกว่าครูควรจะสนับสนุน และส่งเสริมเด็กไม่ใช่เอาแต่ด่าแบบนี้ ในเที่ยงวันนั้น ลาดและเพื่อนได้เข้ามาหาเรื่องโลหิต แต่ครั้งนี้เขากลับสามารถตอบโต้และจัดการพวกมันไปได้อย่างง่ายดาย กลายเป็นว่าจาดูไม่ใช่แค่รักษาอาการป่วยให้โลหิต เพราะจาดูยังได้เพิ่มพลังกายให้เขา จนแข็งแรงเหนือมนุษย์ นิชามาพบเขาและบอกถึงข่าวลือปลอมๆนั่น ทั้งสองกลับมาคืนดีกัน โลหิตบอกกับนิชาเกี่ยวกับเรื่องที่จาดูรักษาอาการป่วยให้เขา โลหิตรีบกลับบ้านมากล่าวขอบคุณจาดู แต่ว่าตอนนั้นเอง แม่ก็ดันมาเห็นทั้งสองเข้า เธอยังคงโทษว่าเอเลี่ยนที่เป็นสาเหตุที่ทำให้สามีเธอต้องมาตาย แม่จึงรีบโทรหาตำรวจในทันที แต่ตอนนั้นเอง ครูก็โทรเข้ามาเล่าถึงพัฒนาการของโลหิตที่กลับมาเท่าเด็กปกติแล้ว โลหิตบอกกับแม่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะจาดู แม่จึงยอมรับและเข้าไปกอดขอบคุณเจ้าเอเลี่ยนตัวน้อย หน่วยงานลับของรัฐบาลมาถึงเมืองแล้ว เขาสั่งให้ทุกหน่วยงานจับเจ้าเอเลี่ยนตัวนั้นมาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย ในเย็นวันนั้น โลหิตได้ไปลงแข่งงานเต้นรำเพื่อเอาใจนิชา เธอพยายามห้ามเขาเอาไว้ แต่ตอนนี้โลหิตไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาแสดงสุดยอดสเต็ปการเต้นจนทำให้ทุกคนถึงกับประหลาดใจ ลาดและเพื่อนของเขามาถึงที่นั่น โลหิตไม่กลัวพวกเขาอีกต่อไปแล้ว แถมโลหิตยังท้าให้ลาดมาแข่งบาสเกตบอลกับเขาอีก หลึงตัดไปที่เกมการแข่งขัน ถึงแม้โลหิตจะเก่งขึ้น แต่ฝีมือการแข่งบาสของเขากับเพื่อนก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น จาดูไม่สามารถช่วยเขาได้เพราะไม่มีแดด ทีมของโลหิตกำลังจะแพ้ แต่ว่าตอนนั้นเอง เมฆที่บังแดดอยู่ก็เปิดออก จาดูใช้พลังของเขาช่วยให้ทีมของโลหิตเอาชนะมาได้ หลังจบเกม โลหิตก็มาหาครอบครัวของนีชา เขาบอกกับทุกคนว่าตอนนี้เขากลับมาเป็นปกติและสามารถดูแลนีชาได้แล้ว เขาขอเธอแต่งงานในวันนั้น ลาคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ปกติ เขากับพวกแก๊งอันธพาลเลยไปดักรอเพื่อนของโลหิตเพื่อสืบหาความจริง ทุกคนรีบหนีจนเผลอทำจาดูตกลงเขาไป ตำรวจที่อยู่แถวนั้นเจอเจ้าเอเลี่ยนตัวน้อยเข้าพอดี เขาจึงรีบติดต่อไปยังหน่วยงานอื่นๆเพื่อขอกำลังเสริม เจ้าหน้าที่ของรัฐมาถึงและล้อมจาดูเอาไว้ โชคดีที่โลหิตเข้ามาช่วยเจ้าเอเลี่ยนตัวน้อยไว้ได้ทัน ลาและกลุ่มเพื่อนเข้ามาขวางโลหิต แต่โลหิตก็จัดการพวกมันได้อย่างง่ายดาย และพาจาดูหนีกลับมา พอกลับมาถึง นีชาก็บอกว่าเขาต้องเรียก ยู เอฟ โอ กลับมารับจาดูให้เร็วที่สุด โลหิตไม่อยากเสียจาดูไป แต่พอรู้ว่าเจ้าเอเลี่ยนคิดถึงครอบครัวมากแค่ไหน โลหิตก็ตอบตกลง จาดูบอกว่าถ้าเขากลับไป โลหิตจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม โลหิตบอกว่าเขาไม่สน จาดูช่วยเขามามากพอแล้ว มันถึงเวลาที่เขาต้องช่วยจาดูกลับบ้าง โลหิตใช้คอมของพ่อส่งสัญญาณกลับไปหา ยู เอฟ โอ เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาปิดล้อมบ้านของโลหิต เขาพยายามที่จะพาจาดูหนี แต่เจ้าหน้าที่ก็จับตัวเจ้าเอเลี่ยนเอาไว้ได้ จาดูกำลังจะถูกส่งตัวไปให้กับทางการเพื่อทดลอง แต่โลหิตก็ใช้พลังของเขาช่วยจาดูเอาไว้ได้ เขาพาจาดูไปที่จุดส่งตัวได้สำเร็จ จาดูกล่าวขอบคุณและบอกลาเขา และพอ ยู เอฟ โอ จากไป โลหิตก็กลับไปพิการแบบเดิม เขาถูกทางการฟ้องร้องในข้อหาช่วยเหลือมนุษย์ต่างดาวและเป็นกบฏ แต่โลหิตก็รอดมาได้เพราะถูกวินิจฉัยว่ามีอาการผิดปกติ หลังเรื่องราวทั้งหมดจบลง โลหิตก็กลายมาเป็นคนดังของอินเดีย ทุกคนชื่นชมที่เขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถึงโลหิตจะกลับมาพิการ แต่นิชาก็บอกว่าเธอจะยังรักเขาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไป ลาดยังคงไม่ยอมแพ้ และเข้ามาหาเรื่องทั้งสอง และตอนนั้นเอง จู่ๆ โลหิตก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง กลายเป็นว่าจาดูค้นพบวิธีส่งพลังทางกายให้เขาได้แล้ว โลหิตจัดการลาดไปได้อย่างง่ายดาย เขาและนิชากล่าวขอบคุณจาดู เพื่อนเอเลี่ยนตัวน้อยผู้แสนดี และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ